อันนี้ที่เขาเรียกกันว่า test point ครับผมครับ ก็เป็นตัว จุวัดแรงดันนะครับผมครับ อันนี้ของเยอรมันนะ STAUFF หน้าตาเขาก็จะบึกบึนหน่อย ตรงตำแหน่งนี้เขาก็จะสองหุ่นนะครับผม และตรงนี้ก็จะเป็นตัว M16 คูณ2ครับผมครับ ตรงนี้ เข้ากับตัวสายวัดแรงดัน อันนี้ก็เข้าไปตรง Manifold Box หรือว่าจุดตาม ข้อต่อหน้า port pressure แรงดันที่เราต้องการวัดครับผม ของเยอรมัน STAUFF เดี๋ยวเราก็ จัดส่งครับผม 8 ตัววันนี้ให้กับทางผู้ใช้งาน เอาไป ติดตั้งตามจุดต่างๆที่เราต้องการวัดครับผม ก็สามารถที่จะเอาสายเข้ามา connect ได้เลย แล้วก็เชื่อมต่อกับเกจดูแรงดัน ในท้องตลาดบ้านเราก็จะมีให้เลือกค่อนข้างที่จะหลากหลายยี่ห้อ แต่ตัวที่เราใช้บ่อยๆ แล้วค่อนข้างมั่นใจก็จะเป็นตัวนี้ครับผม STAUFF ถ้าเป็นของยี่ห้ออื่นก็จะมีเกรดที่ถูกกว่านี้นะครับก็ลองเลือกหากันดูได้ครับผมครับอันนี้ก็เป็นเกลียว G 1/4 เห็นไหม แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะใช้ตัวนี้เลยใช้ลืม พอเอาไปติดตั้งในเครื่องปั๊บก็ลืมไปเลยว่าเคยติดตั้งมันจนกว่าเราจะเอาสายมาวัดครับผมครับ ทนมาก ข้อเสียที่ทำให้มันเสียหายมีอย่างเดียวครับผมครับ คือไปชนแตกหักกระแทก หรือว่าทำหายครับผม <laughs> ประมาณนี้